นายกเอกแสนสุขนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนโองซึ่งทั้งสามท่านนี้ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดแข่งขันกีฬา พระธาตุมรุกขนครเกมตั้งแต่ครั้งที่ 1 2 3 4 และ 5 ในวันนี้นะครับ ในนามคณะครูในเครือข่ายพระธาตุมรุกขนครและนักเรียนทุกคนบุคลากรในเครือข่าย ครับต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งที่ให้การ รวมทั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแสนพานกุจิมและดอนองเจ้าที่ ไว้ต่างๆนะครับก็ มาร่วมพิธีเปิดในวันนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นคณะผู้บริหารในเครือข่ายพระธาตุมรุกขนคร นะครับ ก็มาร่วมในพิธีครบทุกท่านนะครับครบทุกท่าน ขบวนที่กำลังจะเข้ามานะครับคือขบวนของโรงเรียนบ้านสร้างแห่ นะครับนำโดยท่าน ผู้บริหารผู้บัญชาการพระรมชัยชัยมาศ นะครับซึ่งมีบุคลากร 11 ท่านนักเรียน 134 คน สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าเหลืองปรัชญาโรงเรียนก็บอกว่าการศึกษาสร้างคุณภาพประชากร ปัญญาชเนนะเสยโย อันนี้คือคติพจน์ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริง ปัญญาประดุจดังแสงสว่าง นะครับขอบคุณ บุคลากรทุกคนในเครือข่ายพระธาตุมรุกขนครไม่ว่าจะเป็นแสนพัน สร้างแห่กุดจิมดอนองค์ทรงเคราะห์ดงขวาง ทองโคกสว่างหนองสโน ตั้ง9โรงเรียนนะครับ เราทดสอบ
นะครับขบวนที่กำลังผ่านท่านประธานครับก็คือขบวนของโรงเรียนบ้านสร้างแห่ นะครับ เป็นโรงเรียนคุณภาพใต้สุดนะครับของเครือข่ายพระธาตุมรุกขนคร นะครับผ่านท่านประธานในขณะนี้ก็คือขบวนจากโรงเรียนบ้านสร้างแห่ และ นะครับถัดจากใต้สุดก็คือโรงเรียนบ้านกุดฉิมนะครับ ท่านวรพงษ์ ป้องจุมโพนะครับได้ส่งขบวนพาเหรดเข้าประกวดนะครับครั้งนี้พร้อมกับนักกีฬานะครับเมื่อ 4-5 วันที่ผ่านมานะครับ